สวัสดีค่ะ เห็นพี่หน่อยมาพร้อมกับกะละมัง เด็กน้อยประหลอดวัดไข้ ผ้า เดาออกไหมคะว่าวันนี้พี่หน่อยจะมาทำอะไร พี่หน่อยจะมาสอนเช็ดตัวลดไข้นะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเวลาเราจะเช็ดตัวลดไข้เนี่ยนะคะ อุณหภูมิกายลูกเท่าไหร่จึงจะเช็ดตัวลดไข้นะคะเรามาทำความรู้จักประหลอดวัดไข้กันก่อนเนาะ อันนี้คือประหลอดวัดไข้แบบดิจิตอลนะคะ ก็หนีบที่รักแร้ลูกนะคะ นานประมาณแป๊บนึงอ่ะมันจะดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บเราก็ออกมาอ่านได้ค่าเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยนะคะ ทีนี้ประหลอดอีกแบบนึงเป็นประหลอดแก้ว อันนั้นไม่อยากให้ใช้เลยค่ะ เพราะถ้าเกิดมันแตกเนาะสารประหลอดซึมเข้าผิวหนังลูกนะแย่เลยนะคะ แล้วดีไม่ดีประหลอดแตกบาดเนาะบาดลูกได้เรื่องอีกนะคะทีนี้ก็อยากแนะนำให้ใช้ประหลอดดิจิตอลดีกว่านะคะ ถ้าหากว่าเราวัดแล้วเอาออกมาอ่านแล้วนะคะ ได้ค่า 37.5 จำนะ 37.5 38 38.5 นะคะ ตัวเลข 3 ตัวนี้อยากให้จำ ก็คือถ้าหากว่าวัดไข้ลูกได้ 37.5 นะคะ ถึง 37.9 อันนี้ลูกมีไข้ต่ำๆแล้วเนาะ เราก็ต้องให้ กินนมหรือน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็เช็ดตัวลดไข้ให้ลูกนะคะ ถ้าหากว่า 38 ขึ้นไป 38 ถึง 38.4 นะคะ อันนี้ลูกก็มีไข้เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ ไข้ปานกลางแล้วเนาะ ทีนี้เราก็ต้องให้ลูกกินนมหรือน้ำเยอะๆ เช็ดตัวลดไข้ แล้วก็กินยาลดไข้นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่า 38.5 โอ้โห ไข้จะสูงแล้วนะคะ 38.5 นะคะ เราก็ให้ลูกกินนมหรือน้ำเยอะๆนะคะ เช็ดตัวลดไข้ กินยาลดไข้ แล้วพาไปหาหมอค่ะ นะคะ คือไอ้การแบ่งไข้ต่ำไข้กลางไข้สูงเนี่ยเนาะ ตำรามันก็มีหลากหลายตำราเนาะ แต่ละตำราตัวเลขมันก็คาดเคลื่อนแตกต่างกัน เอาเป็นว่าจำง่ายๆนะคะ ก็คือ 37.5 38 38.5 นะคะ 37.5 ก็เช็ดตัวกินนมหรือน้ำเยอะๆเนาะ 38 เช็ดตัวกินนมหรือน้ำเยอะๆ แล้วแถมด้วยยาลดไข้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า 38.5 ขึ้นไป กินนมหรือน้ำเยอะๆ เช็ดตัวยาลดไข้แล้วพาไปโรงพยาบาล พาไปหาหมอนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเช็ดตัวลดไข้ลูกนะคะอ๋อเกือบลืมบอกไป เวลาเราจะวัดไข้ลูกนะคะ บางทีบางครั้งอ่ะจะเห็นว่าคุณแม่เอามือจับลูกหรือเอาแก้มแนบลูกอะไรแบบเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยลูกมีไข้ อันนี้มันเชื่อถือไม่ได้หรอก เอาประหลอดวัดไข้ดีกว่าชัวร์สุดนะคะ เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวเราหรือมือเราเย็นกว่าตัวลูกใช่ไหมไปสัมผัสตัวลูก เราจะว่าลูกตัวอุ่นตัวร้อน แต่ถ้าเกิดตัวเราหรือมือเราร้อนกว่าตัวลูกใช่ไหมแล้วเราไปสัมผัสตัวลูกเราจะว่าลูกตัวเย็นไง เพราะฉะนั้นนะเอาประหลอดวัดไข้แหละชัวร์สุด ไม่งั้นเขาไม่ทำประหลอดมาหรอก ไม่งั้นเขาก็แก้มแนบ หรือว่า เอามืออังไปอย่างเงี้ยนะคะนะทีนี้เวลาเราจะเช็ดตัวลดไข้เราก็จะต้องมีอุปกรณ์นะคะกะละมังนะคะแล้วก็ผ้า สัก2ผืนนะคะผ้าสัก2ผืนนะคะเอาไว้เช็ดตัวนะคะหรือจะมากกว่านี้ก็ได้3ผืนก็ได้นะคะก็ไว้เช็ดตัวลูกเนาะทีนี้ การจะเช็ดตัวนะคะขอให้เป็นน้ำอุ่นนะคะหรือถ้าเกิดว่าอากาศร้อนอย่างนี้เนาะก็น้ำก๊อกธรรมดาก็ได้ค่ะแต่ดูอากาศด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าอากาศเย็นๆอย่างนี้ก็เอาน้ำอุ่นนะคะ เราก็เช็ดตัวลูกจะมีหลักการก็คือว่าเวลาเราจะเช็ดตัวเนี่ยค่ะให้เช็ดจากส่วนปลายเข้าหาหัวใจนะคะเช็ดจากปลายมือขึ้นมานะคะจากขาขึ้นมาจากตัวทั้งหน้าทั้งหลังขึ้นมาเลยนะส่วนหัวเช็ดลงนะคะแบบนี้นะคะ ทีนี้บางทีบางครั้งถ้าเกิดว่าลูกร้องไม่ยอมให้เช็ดตัวนะคะลูกร้องไม่ยอมให้เช็ดเราก็ไม่ต้องไปฝืนลูกนะคะเพราะว่าถ้าเราให้ลูกร้องมากๆเนี่ยค่ะมันจะมีการเผาผลาญที่เพิ่มขึ้นในร่างกายอุณหภูมิร่างกายก็สูงขึ้นเนาะไข้แทนที่จะลงไข้ก็จะไม่ได้ลงซะเพราะฉะนั้นเราไม่ขัดใจลูกลูกไม่ยอมไม่เช็ดไม่ขัดใจค่ะแต่เราชวนลูกเล่นนะคะ ใส่น้ำในกะละมังพาลูกมาเลยค่ะโยนเป็ดโยนตุ๊กตุนตุ๊กตาเล่นกับลูกนะคะแล้วก็เอาลูกลงมาเล่นนะคะเล่นน้ำตีน้ำมั่งอะไรมั่งอย่างนี้เนาะให้ลูกรู้สึกว่าสนุกสนานนะคะแล้วเราก็เช็ดตัวลูกได้นะคะ อย่างอันนี้เป็นลูกตัวเล็กเนาะมือเราประคองไว้อย่างนี้นะคะลักษณะแบบนี้ นะคะแล้วเราก็เช็ดตัวนะคะแขนขาลูกขึ้นนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกเป็นเด็กโตนะคะการเช็ดตัวลูกนะคะ ผ้าที่จะชุบน้ำเช็ดตัวบีบหมาดๆไม่แห้งเกินนะคะแล้วพอเวลาเช็ดเนี่ยค่ะให้มีหยดน้ำเกาะพราวๆที่แขนพอมองเห็นน้ำจะพาความร้อนออกจากร่างกายการเช็ดตัวเช็ดย้อนจากปลายมือปลายแขนนะคะขึ้นมาแบบนี้เป็นการเปิดรูขุมขนเพื่อน้ำจะได้พาความร้อนออกจากร่างกายนี่แหละค่ะไข้จะลงได้เช็ดประมาณ15นาทีนะคะถ้ามีผ้าหลายผืนพักไว้ตามข้อพับแขนหรือว่าคอหรือว่าข้อพับขาอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเป็นจุดรวมชีพจรเนาะความร้อนจะระบายออกได้ดีมากขึ้นนะคะการเช็ดตัวถอดเสื้อผ้าออกให้หมดนะคะแล้วก็เช็ดประมาณ15นาทีนะคะ แล้วก็เมื่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะล้างกะละมังให้เรียบร้อยเลยเราเช็ดตัวลูกให้แห้งใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่ชื้นนะคะบางคนเช็ดตัวลูกเนี่ยค่ะไม่ถอดเสื้อไม่ได้นะคะมันชื้นเกินไปนะ อันตรายนะคะทำอันตรายกับลูกเราเนาะทีนี้นะคะเมื่อเราเช็ดตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ใส่เสื้อผ้าที่แห้งสะอาดแล้วก็ปล่อยให้ลูกนอนหลับไม่จำเป็นต้องเช็ดมันทั้งคืนบางคนกังวลว่าลูกมีไข้เช็ดทั้งคืนเลยเด็กไม่ได้หลับได้นอนอารมณ์เสียสิคะหงุดหงิดสิคะ ขนาดเราง่วง เราไม่สบายเราง่วงเราเพลียเรายังอยากนอนเลย ลูกก็เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเช็ดไปตลอดเวลาหรอกเช็ดแค่15 นาทีพอนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาได้นอนเดี๋ยวอุณหภูมิกายเนี่ยค่ะจะค่อยๆลดลงได้ไข้เนี่ยจะค่อยๆลดลงได้นะคะ ทีนี้ค่ะมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือที่พี่หน่อยอยากแนะนำ แผ่นแปะที่หน้าผากเนาะหลายๆคนมาถามว่าแผ่นแปะที่หน้าผากเนี่ยมันใช้ได้ไหมมันลดไข้ได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็ มันเป็น แผ่นแปะที่สามารถลดไข้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสู้กับการเช็ดตัวลดไข้แบบนี้นะเช็ดตัวอย่างเงี้ยไข้ลงได้ดีกว่า อันนั้นคือเอาไว้สำหรับเวลาที่เดินทางกลางคืนอะไรแบบนี้ไม่สะดวกในการที่จะไปหาหมอหรือว่าระหว่างทางอะไรอย่างนี้เนาะเราก็เอาแปะไปไข้มันก็จะลงได้นะคะ อยู่ที่ไกลๆไม่สามารถไปหาหมอได้หรือว่าไม่สามารถที่จะมีน้ำมาเช็ดตัวได้เนี่ยเราก็แปะไป มันก็จะลดไข้ได้ในส่วนของบริเวณหน้าผากบริเวณหัว เพราะว่าเราจะมีเส้นเลือดเยอะนะคะ บริเวณนี้เนาะมันก็จะลดอุณหภูมิไข้ลดไข้ลงได้เหมือนกัน นะคะ ค่ะ ถ้ามีใครสงสัยเรื่องเช็ดตัวลดไข้อะไรไงก็ถามกันมาได้นะคะ